กระผมจ่าสิบเอกวสันต์ ทองแม้น เป็นนายทหารเวรหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
กับผมพันเอกวุทยา จันทมาศ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึกครับ
ท่านผู้ว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ผมพันเอกกรการ นาเวชวนิชกุล รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ ครับ
ผมนายชนะพหล ส่งเสริม นายอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ครับ
ครับ ผมคมสัน ชัยวัน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดครับผม
นี่ครับ ผมธีรวัฒน์ สายทอง หัวหน้าศูนย์ควบคุมโรคติดต่อน้ำรุนแรง กรมควบคุมโรค
ครับ
มีตำรวจภูธรเมืองประจวบคีรีขันธ์ครับ
ผมพันตำรวจตรีสันติ อ่อนน้อม สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองด่านหินซ้อนครับ
ผมพันตำรวจตรีสำริด จำทัศน์ ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 146 ครับ
เอาเลย ตีคนนี้เหรอ ครับ
ยกอก อึ๊บ
และหน่วยขึ้นควบคุมทางยุทธการ รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านผู้บัญชาการกองกำลังสุรสีห์และคณะ ให้เกียรติเดินทางมาตรวจเยี่ยม การปฏิบัติงานในวันนี้ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่กำลังพล 2จ่าสิบเอก 3จ่าสิบโทณัฐพงษ์บุญเหลือง หัวหน้าชุดยิงหมวดลาดตระเวนที่ 3 หน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก นายสิบยุทธการหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก 6สิบตำรวจโทสุภกิจ อินทรบำรุง เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการด้านการข่าว มอบของขวัญ แดนที่ 145 5ร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 146 7ชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองกำลังสุรสีห์ที่ 109 และ 10 ชุดพัฒนาสัมพันธ์มวลชนที่ 1211
วันนี้ผม มีโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยม การปฏิบัติงานของ หน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก ซึ่ง ก็ได้รับการต้อนรับ อย่างดียิ่งนะครับ ได้รับ ฟังการบรรยายสรุปการปฏิบัติงาน ก็เห็น ความ มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ของหน่วยเฉพาะกิจจงอางศึก ของกำลังพลทุกนายนะครับ ทั้งหน่วย ทหารหลักนะครับกำลัง กองร้อยทหารพราน กำลังตำรวจตระเวนชายแดน ชุดชบกลชุดผชบสต่างๆนะครับในการทำงานชายแดนนั้น ถือว่าเป็นงานที่ พวกเราต้องเสียสละนะครับ เสียสละเป็นอย่างยิ่ง อยู่บนสันแดน อยู่บนยอดดอยนะ ไม่ค่อยได้เจอผู้คน ข่าวสารอะไรต่างๆไม่ค่อยได้ มีใครเห็นหรือใครรู้จัก แต่ด้วยภาระหน้าที่ ความสำคัญนั้น มันมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเรานั้นติดกับประเทศเพื่อนบ้าน ในแนวชายแดนนั้นมีอะไรหลายอย่างนะ ไม่ว่าการดูแลป้องกันอธิปไตย การดูแล ทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งมีคุณค่ามาก ในเรื่องป่าไม้ ในเรื่อง สิ่งผิดกฎหมายต่างๆที่จะเข้ามานะ ซึ่งพวกเราก็ได้แสดงด้วยความเข้มแข็งนะครับ แล้ว งานเล็กๆน้อยๆนะหรือเรื่องที่เกิดขึ้นในชายแดนนั้น ไม่ใช่เรื่องเล็กนะ ถ้าผู้ปฏิบัติงานอยู่บนสันแดน หรืออยู่ตามแนวชายแดน ไม่ ประสานงานไม่รู้เท่าทันไม่รู้หลักหรือกฎของการปะทะ กฎของการปฏิบัติงานร่วมกันแล้ว เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้จากสถานการณ์ต่างๆทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความเป็นอยู่ เรามีภารกิจมากนะ
อีกครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม อีกครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม